มุงมิงมุงมิงรักกันอีกแล้ว มาดูความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองกันนะคะ กับเช้าสดใสของพวกเขาค่ะ นั่งอ้อนแม่เหรอลูก ทองพูนนั่งอ้อนแม่ครับ ถ้าแม่นั่งอยู่ที่ตรงโต๊ะตรงนี้เมื่อไหร่เขาก็จะมานั่งอ้อนเอาหัวชนแม่อยู่แบบนี้นะคะ ความน่ารักของเขาถึงแม้เขาจะเป็นแมวที่ อะไรอะ โลดกระโดดโลดเต้น หรือเป็นแมวที่แบบว่าซุกซนนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความน่ารักเยอะ มีความน่ารักเยอะมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เขาแสดงออกกับแม่ ใช่ไหมลูก ผมน่ารักนะครับถึงแม้ผมจะดื้อครับ แล้วก็มีเกเรบ้างครับ ไปดูคนอื่นดีกว่า ตามหาบุญช่วยกันปะ ไปตามลูกน้องมา ลูกน้องอยู่ไหน มาบุญช่วยออกมาลูก นอนซุก นอนซุกอยู่ นี่ก็จะตามหอมแม่อยู่นี่แหละ สุดหล่อของเรา อ้อนมากอ้อนไม้ คนมันหล่อนะลูกเนาะ พอแม่เข้าบ้านถึงก็ออกมานะคะ บุญช่วย <coughs> ออกมานอนอยู่หน้าบ้าน อยากเข้ามาในบ้านเหรอลูก ฮะ กระจกใสมากเลยนะคะ ทำให้พวกเขาได้มองเห็นกันแบบนี้ ช่วงวันแรกๆแม่กิ่งก็อดขำลูกไม่ได้ลูกตกใจ ตกใจกับกระจกนะคะ ประมาณว่ามองเห็นทะลุกันได้อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวแม่ให้เข้านะลูกนะ แล้วก็พอเข้ามาในบ้านก็เนี่ยค่ะ แต่ละคนก็ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยกันเหมือนเดิม บ้านก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ยังไม่เสร็จ ตอนแรกเมื่อวานคิดว่าน่าจะเสร็จ แล้วทีนี้พอดีช่างเขาติดไปงานศพ เขาก็เลยทำไม่เสร็จ ก็เลยค้างคาไว้ เดี๋ยวเขาว่าพรุ่งนี้เขาจะมาทำให้อีก ถ้าทำพรุ่งนี้ถ้าเขามาก็น่าจะเสร็จนะคะ น้ำชัยครับ น้ำชัยรายงานตัวเหมือนกันครับ พี่สาย คึกคักคึกคักเหรอลูก อาตูนจ๋าตูน อาตูนตูนของแม่อยู่ไหนคะ ชาตูนทำอะไร นี่แต่ละคน เอามาลูกมาคนสวยของแม่มา มาหาแม่มาลูกมา เร็วมา แล้วก็กลุ่มนี้เมื่อวานนี้ก็น่าเอ็นดูมากเลยนะคะอันนี้แม่กิ่งเอามาสอดไว้ก่อนเนาะยังเรียบร้อยกว่าลูกออกได้ เมื่อวานนี้ก็พากันมุดเข้ามา ทักทายกัน โอ้ยมานอนระหว่างขาแม่ มานั่งมานอนกันที่ระหว่างขาแม่นะคะ แต่ละคนแต่ละคน พี่นำชัยตามแม่เหรอลูก ตามชัยตามแม่ต๊อกต๊อกครับ ตามแม่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันที่19นี้นำชัยก็ต้องไปหาหมอนะคะ ไปเอายาครับ ยาใกล้จะหมดแล้วครับ นี่พี่สายของเราตอนนี้อ้วนมากเลยนะคะ เอ๊ะอย่าแกล้งพี่นำชัยสิลูกตบพี่นำชัยทำไม ชอบตบแยบกันเล่น ยังไม่ให้ออกหน้าบ้านค่ะคนสวย นี่ ช่วงนี้เด็กๆก็จะคึกคักคึกคักกันไม่ค่อยได้หลับได้นอนกันเท่าไหร่เพราะว่าช่วงที่ช่างทำงานเนาะ บางคนก็อยากรู้อยากเห็นแต่ดีว่าบ้านเรามันมี2ชั้นพวกเขาก็จะหนีขึ้นไปนอนที่ชั้นบนแต่ว่าก็มีบางกลุ่มที่ไม่ยอมไปนอนคอยช่วยแม่ตรวจงานอยู่ตลอดเวลานะคะ คอยอยู่กวนช่างเช็คโน่นเช็คนี่อย่ากัดแม่สิลูก อย่างนั้นแม่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีคนอยู่นั่นแหละถึงจะนอนกัน ใช่ไหมคะลูก อะตุนตุนอ่ะตุนตุนไม่เข้ากล้องเลยลูกฮะ อ่ะเดินมาเดินมาลูกสาวแม่เดินมา โอ้ยคนสวยของแม่เดินมาหาแม่ เดินมาหาแม่นี่ไม่ใช่อะไรนะคะ นี่จะให้แม่ลูบตัวให้ใช่ไหม แม่ลูบตัวให้ชาตูนหน่อยติดแล้วจริงๆนะคะ ติดที่แม่หวีขนข้างหลังให้แล้วก็ลูบตัวให้ สาวแม่นี่ เดี๋ยววันนี้แม่ต้องเช็ดตัวให้นะลูกนะ ต้องวันนี้ต้องเช็ดชาตูนต้องเช็ดตัว เอ๊ะอย่าแกล้งพี่นำชัยสิลูกแบ๊ดแบ๊ดเก่ง เขาอะ นำชัยนั่งโชว์หล่อๆรอพ่อพ่อแม่ FC อยู่ตรงนี้นะครับ หล่อพอไหมครับ หนุ่มผมแกะของเรานะคะ ชอบมานั่งที่เก้าอี้สีชมพู นั่งนอนเล่นตะมุตะมิกันค่ะแต่ละคน แล้วก็ เดี๋ยวก็มีทั้งมาแอบส่องกันนะคะแอบส่องกันแอบมองกันกลุ่มข้างในเล่นก็เล่นข้างในส่องข้างนอกข้างนอกส่องข้างใน พอบ้านมันมีกระจกใสมากขึ้นมันก็จะมองเห็นกันมากขึ้นเนาะแล้วแสงสว่างก็จะเข้ามากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้ว ถ้าบ้านเสร็จแล้วแม่กิ่งก็หวังว่าจะ เปิดหน้าต่างได้อากาศก็น่าจะถ่ายเทมากขึ้นค่ะ อันนี้ลาเต้ส่องเข้ามาในบ้านนะคะ แล้วก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้ค่ะอันนี้ก็พี่ทองเอก
จริงๆมันมีความแตกต่างกันนะพี่เนาะเวลาติดแล้วไม่ติด
เห็นแล้วก็เอ็นดูพวกเขานะคะ
เนาะตอนแรกอะเนาะ ดูดิมันแตกต่างกันเลยนะ
เดี๋ยวไม่แน่นะต่อไปแม่กิ่งอาจจะเปิดตรงหน้าต่างให้เขาออกไปเล่นสวนหย่อมกันบ้างสำหรับกลุ่มในบ้านเนาะ โอ้
ตกใจหมดเลยเอาลงมาค่ะลงมาค่ะแม่จะไปตอบไลน์เดี๋ยวแม่จะไปแล้วเร็ว
ดูนะคะน่ารักซะเหลือเกินแต่ละคน พากันมานั่งมานอนอุ้ยแม่พูดหน่อยไม่ได้ พูดน่ารักหน่อยมากระโดดขึ้นตักแม่เลยมานั่งลุมล้อมแม่กัน มุมใครมุมมันใช่ไหม นี่สตูนอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ทองจันทร์นั่งตักแม่อีกแล้ว พี่ทองจันทร์กระโดดนั่งตักแม่อีกแล้วสตูนไม่เห็นกระโดดนั่งเลย สตูนเขาจะชอบเป็นแมวเล่นตัวค่ะ เวลาเราอุ้มได้ไม่นานนางก็จะงิ้ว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  เอาทองอิน ดูทองอินนอนเป็นปลาทูคอหักส่วนสายฟ้าก็นอนกิ้งไปกิ้งมามีความสุขนะคะ แต่ละคนแต่ละคน มุมนี้ก็จะเป็นนำชัยกับทองแท่ง ลูกสาวแม่ก็เอาแต่แต่งตัวเนี่ยเราเนี่ยฮะ เด็กหลังบ้านเป็นยังไงลูก ฮะ เด็กหลังบ้านเป็นยังไงกันดูแต่ละคนนอนเอกเขนกกันสบายเลยนะคะ นี่ นำโชคก็นอนอยู่ข้างบนสบายๆนอนกับใครลักกี้ พี่ทิวและแม่ลูเซีย แดดอ่อนๆนะคะ พวกเขาก็จะนอนเอกเขนกรับลมกัน แม่กำไรทองอยู่มุมโน้น แม่กำไรทองกับลิซ่า อันนี้หลุยกับลาเต้ครับ ทองสุกค่ะ เป็นมุมน่ารักแต่ละวันแต่ละวันของเด็กๆกันนะคะ ทองกวาวอยู่ตรงนี้ค่ะทองกวาวเพิ่งตามแม่มา ใช่ไหมลูก ทองกวาวเพิ่งตามแม่มาค่ะ สองพี่น้องแย่งโอ่งกันอีกแล้ว เป็นโมเมนต์ เสียงใครทำอะไรเสียงดังข้างนอก เป็นโมเมนต์ที่น่ารักของพี่น้องเขานะคะ สำหรับทองกวาวกับทองสุก นี้ก็เป็นความน่ารักของพี่ทิวกับชองนะคะ แมวส้มของเรา เคนตาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่พอแม่เดินเข้ามาโซนข้างในก็ตาม กันเข้ามา อาเจ้าตัวดีจะแกล้งน้องทำไมล่ะลูกทองเอก จะแกล้งน้องทำไม ตัวตึงของโซนข้างหลังค่ะแกล้งไปทั่วเขาอะ แกล้งจนปอกคอหลุด แกล้งน้องคนนู้นทีคนนี้ทีไม่แกล้งน้องนะลูกทองเอกนะ นี่น้องไม่สู้อ่ะลูก ไปเลยไปเลยขอให้ได้แยบค่ะ แยบสักครั้งสองครั้งก็ยังดี บอกเคนตะผมบอกว่าผมโดนประจำครับพี่ทองเอกชอบแกล้งผมครับ ช่วงนี้ดีหน่อยไม่ค่อยแกล้งน้องมากมายแค่แบบเย็บเย็บน้องก็วิ่งหนีนะคะ กลับเข้ามาโซนข้างในค่ะ กลับเข้ามาโซนข้างในบ้าน โอ๊ยนอนที่บันไดกันเป็นแถวเลยลูกฮะ อาตุนตุน ตุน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 นอนอยู่ข้างในเหรอลูก นอนอยู่บันไดกับทองมีสตูลแล้วก็ทองพูนนะคะแต่ละคน สองหนุ่มของแม่ครับ พี่ทองหยอดกับพี่ทองก้อน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ วันนี้วันรวยก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ปังๆกันค่ะ ขอให้พ่อแม่ที่รับดูรับชมคลิปให้พวกหนูเฮงๆรวยๆถูกหวยกันนะครับ ขอบคุณครับ ลูกบ้านนี้มีแต่เก่งๆทั้งนั้น ช่างรื้อช่างปีน ช่างรื้อช่างปีนช่างทำใช่ไหม ฝั่งโน้นก็มีส่องอยู่ด้วยนะคะ ปีนเข้าไปปีนเข้าไป เอ๊ะจะปีนทำไมล่ะลูก โอ้ยเนาะ อยากปีนบ้างเดี๋ยวเถียงดังอยากปีนอยากส่องบ้าง เดี๋ยวให้เสร็จก่อนลูกเดี๋ยวให้เสร็จก่อน เดี๋ยวแม่ให้ออกไปเที่ยวนะ นะลูกนะ พี่น้องเขานะคะ